และแล้ว
ตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่บนโต๊ะเรียบร้อย แน่แน่สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ
มอ
อัน
สะสะสรรหา
เสาะสรรหา
สะสรรหาอะไร
เสาะสรรหา
แรก
แตรก
<laughs> เป็นรายการที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปพบไปเจอแล้วก็ไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปได้ไปได้เรียนรู้ว่าอาหารแต่ละร้านนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม
โดยวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับผม
ตอน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาชื่อเสียงโด่งดังบ้างคนที่บ้านแพ้วสมุทรสมุทรสาครเนี่ยเขาเขารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว ตอนที่เรามาเนี่ยจะเห็นคนเข้าคนออกมาซื้อของก็เต็มไปหมด
ใช่ครับ
ซื้อไม่ได้น้อยๆนะซื้อเป็นสิบยี่สิบกล่องกันเลยนะครับ
ใช่เขามี
ขนมที่เนี่ยของเขาที่อร่อยเนี่ยขึ้นชื่อคืออะไร
เขาคือชิฟฟ่อนครับผม
ไอ้เดี๋ยวนะ ชิฟฟ่อนเนี่ยมันเป็นอะไรกับชิป
ชิป ชิป
ชิป
ชิปที่หาไม่เจอ
ชิปที่หาไม่เจอถูกต้องไงเก่งมาก
<laughs>
ชิปที่หาไม่เจอมันเป็นอะไรกันและมันเป็นยังไงถึงเรียกว่าชิฟฟ่อน และนอกจากชิฟฟ่อนแล้วเนี่ยเขายังมีขนมอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเราจะมานั่งพูดคุยกันอยู่หน้าร้านตรงนี้ให้มันร้อนทำไมก็ไม่รู้
ใช่แล้ว
เราไปคุยกับเจ้าของร้านและเจ้าของร้านรอเราอยู่ข้างในแล้วครับเข้าไปเลยกันนะครับ
เราไปดูกันดีกว่าครับ
ไป และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่จิ๋วแล้วหรือคุณจิ๋วนะครับเจ้าของร้าน บี แอนด์ บี at บ้านแพ้วนั่นเองก่อนอื่นต้องถามพี่จิ๋วกันเลยจ้ะพี่จ๋าว่า บี แอนด์ บี นี่ย่อมาจากอะไรจ๊ะ
ครับ
อ๋อ มาจากชื่อของลูกชายกับลูกสาวค่ะ
อ๋อ
นั่นคือตัวย่อคือ B แรกคืออะไรฮะ
ค่ะ น้องบุตรค่ะ
บุตรกับ
บิวตี้ค่ะ
บุตรกับบิวตี้อ๋อนั่นคือ
ครับผม
<chuckles>
สาเหตุที่ตั้งชื่อร้านว่าเป็น บี แอนด์ บี
ใช่ค่ะ
แต่ at บ้านแพ้วเนี่ยรู้อยู่แล้วเพราะว่าอยู่ที่บ้านแพ้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่เปิดร้านนี้มานานขนาดไหนแล้วครับ
เปิดร้านมา สิบสอง ปีแล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ สิบสองค่ะ
สิบสองปีแล้วตอนแรกที่เปิดร้านเนี่ยทำไมถึงมาเปิดร้านขนมหวานขนาดนี้ฮะ
ค่ะ อ๋อ
ครับเออใช่ครับ
ก็อยากจะต่อยอดมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะ
อ๋อ
เหมือน เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย มันยังไม่มีใครทำรูปแบบนี้ออกมามีแต่มะพร้าวเผาอะไรอย่างงี้
คือพูดง่ายๆก็คือว่า คือพูดง่ายๆว่าแถวเนี้ยเป็นดงมะพร้าว
ใช
และขึ้นชื่อว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วย
่ ใช่
พี่จิ๋วก็เลยเห็นว่าเออแถวนี้มันมีมะพร้าวเยอะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากจะเอามะพร้าวมาใช้ประโยชน์ที่นอกเหนือจากการเผาหรือว่ากินสดอะไรแค่นั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นคือที่มาที่ไปแล้วพี่เอามาทำอะไรก่อนท่านมะพร้าวเนี่ย
ก็ทำเค้กชิฟฟ่อนก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ เค้กชิฟฟ่อนคืออะไรฮะสำหรับคนที่ไม่ไม่ได้ถนัดสายเค้กเนี่ยคืออะไร
อ๋อ อ๋อ มันก็จะเป็นเนื้อเค้กที่นุ่มๆ ไม่ระคายคอค่ะ
อ๋อ
เป็น เป็นเค้กที่ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้เนย เนยเยอะมาก อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคมันเหมือนเค้กญี่ปุ่นอะไรที่มันนุ่มๆแล้วยุยยุยหยุ่นหยุ่นอะไรอย่างนั้นป่ะฮะไม่ใช่หรือ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันก็ไม่เหมือนกับเค้กเค้กที่เป็นแบบว่าเค้กที่มาทำงาน happy birthday เค้กมาเป่าเค้กอะไรก็ไม่เหมือนกัน
อาๆ ก็ไม่เหมือน ไม่เหมือน
อันนี้จะนุ่มจะละเอียดกว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนั่นก็คือเรียกว่าเชฟ
ใช่ค่ะ
เค้กชิฟฟ่อนเค้กชิฟฟ่อนของมันเนี่ยวิธีการวิธีการทำของมันเนี่ยต้องทำเป็นชั้นๆหรือว่าทำเป็นก้อนอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำเป็นชั้น
ทำ ทำเป็นชั้นค่ะ ทำเป็นแผ่นก่อนค่ะ แล้วก็เอามาทาครีม
โอเค
อ่า แล้วก็มาประกบ แล้วก็ถึงจะตัดเป็นรูปแบบสามเหลี่ยม เพื่อต้องห่อก่อนค่ะ
โอเคโอเคนั้นหลายคนก็คงจะเข้าใจและเห็นนึกภาพออกได้แล้วนะคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วว่าเชฟเค้กชิฟฟ่อนเนี่ยเป็นยังไงนอกจากเค้กชิฟฟ่อนแล้วที่นี่มีอะไรเด็ดอีกครับพี่จิ๋ว
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ แต่ว่าจะส่วนใหญ่จะใช้มะพร้าวเป็นส่วนประกอบ
มะพร้าวเป็นส่วนประกอบหลักเพราะที่นี่มะพร้าวเยอะ
ค่ะ
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมที่นี่เยอะมากจริงๆใช่
ใช่ ค่ะ
เห็น
ไหมฮะ
ก็มีวุ้นมะพร้าวนะคะ มีเค้กมะพร้าวอ่อนขูดฝอยค่ะเค้กมะพร้าวอ่อนลอยแก้วค่ะ
ครับ ครับ
มีกาแฟ
ฮะ
อ่าใช่ฮะ
ด้วย ก็ใส่มะพร้าวอ่อนด้วย
มะพร้าวกาแฟอะไรใส่มะพร้าวอ่อนฮะ
อ่า ตั้งชื่อเล่นๆนะคะน้ำหอมกาโน่ค่ะ
ว่า น้ำหอมเดี๋ยวกันนะฮะ
น้ำหอมพราโน่ โอ้โหชื่อ
ตั้งชื่อซะไม่น่ากินเลยตั้งชื่อซะไม่กล้ากินเลยคุณสั้นน่าจะมาฉี่ใส่ตัวน้ำหอมกาโน
<laughs>
ครับ
่
ค่ะ
น้ำหอมกาโน่คืออะไรครับพี่
ก็ใช้กาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ใส่กับน้ำมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วยค่ะ
อืม เอ อเก๋นะเก๋นะงั้นเอางี้วันนี้เนี่ยพี่ก็บอกมีหลากหลายเมนูมากเลยเรามาดูนะครับว่าสิ่งที่อันสั่งกับสิ่งที่ผมสั่งนะมันจะเป็นหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนแต่ผมเชื่อเลยนะครับว่ามันอร่อยมากเพราะขายมาตั้งสิบสองปีแล้ว
ค่ะ
แล้ว
ตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วที่เราออเดอร์ไปแต่ มีบางอย่างที่เจ้าของร้านแนะนำให้เรากินแล้วแล้วเขาบอกว่าเขายังไม่ได้คิดชื่อเมนูด้วยนะครับเราสั่งนี่อะไรคุณสั่งอะไรไป
ใช่ครับ อันนี้เป็น อะไรอะจำชื่อไม่ได้แต่เป็นน้ำหอมน้ำบะมะพร้าวน้ำหอม
กาโน่น้ำ
มะพร้าวน้ำหอมผสมกาแฟ
น้ำหอม กาโน่น้ำหอมกาโน่อันนี้
กาโน่ ครับผม
ที่ร้านเขาแนะนำให้เรากินเพราะว่าเป็นหลักสูตรใหม่ที่ สูตรใหม่ที่เขานะก็คือชีโน่
นับว่าเป็นวาสนาลิ้น
น้ำหอมมะพร้าว ใช่ร้านนี้ก็เป็น icing
ว่าเราจะได้ทานเป็นคนแรก
และนี่ก็คือ icing แต่เขาบอกชีโน่เนี่ยจะต้องนี่นะครับมีกาแฟและล่าลงไป
ครับ โอ้โห คืนนี้ไม่ต้องนอนกันเลยถ้ากินสองแก้วนี้ไป
<laughs> นี่ก็คือ อาเครื่องดื่มตอนนี้ก็มาชิฟฟ่อนกันละคุณเอาชิฟฟ่อนรสอะไร
ผมเอารสวานิลา
รสไม่ได้ก็หยิบเองเดี๋ยว
ครับ นี่รสวานิลาเดี๋ยวเรากินน้ำกันก่อน
อืม
ว่าเป็นยังไง
ผมกินแล้วไอ
มันต้องมันต้องคนไหมพี่หรือว่าเขาเขาให้คนหรือไม่
ไอซี่ ก็ต้องควรจะต้องคนให้มันมาเข้ากันนะ อร่อย
นี่นี่คือแบบเป็นที่ที่แรกในโลกแล้วพี่
นี่ จะบอกว่าไอซี่ของผมเนี่ยนะ มันเป็นมะพร้าวปั่นที่แบบว่าอร่อยเข้มข้นมากเลยอ่ะ
อืม
เออไอซี่เชคของผมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมหาที่เปิดไม่ได้ช่วยด้วย
ผมชอบเขาแบบเขาแบบ เข้าใจคิดว่าเออท้องถิ่นเขามีผลิตภัณฑ์อะไรที่ที่ดีนะฮะเขาก็เอาสิ่งนั้นมาใช่ครับ
เขาก็เอาสิ่งนั้นมาเป็นวัตถุดิบสำคัญของร้านนะแล้วคุณรู้ไหม
ก็เหมือนกับแบบโอท็อปไหม
เขาเปิดมาสิบสองปีนะ
ครับ
ขนมเขาไม่ขึ้นราคาเลยราคาเดิมสิบสองปีราคาเดิมตลอดเลยนะครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอ้อย่างนี้เนี่ยเหรอชิฟฟ่อนเนี่ยชิ้นละสิบบาท
แก้วเท่าไหร่ครับ ชิ้นละสิบบาทนะครับโอ้ไม่แพง
ใช่อันเนี้ยห้าสิบบาท
ครับ
ไม่แพงเลยฮะขนมเขาแล้วก็บอกว่ามีคนมาซื้อเข้าออกซื้อของไม่ฝากหรือว่าซื้อไปกินอะไรก็เยอะมากเลยนะฮะทุกวันเลย
ครับผมนี่ฮะ
โอเคคุณกินไปก่อนเลยฮะเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ก่อนผมยังเปิดไม่ได้เลยฮะ
อืมอร่อย
โอเค ผมเอามะพร้าว อันนี้เค้กมะพร้าวฝอยขูดฝอยนะครับเราลองทานดู
อืม
โอ้ย ข้างในเขาสวยมากเลยอ่ะ
ข้างในเป็นใบเตย
ใบเตยสีเป็นใบเตยเลยนะฮะ
นี่ผมขอลองอันนั้นดูมั่ง
ได้สิครับ เออนุ่มดีอะเค้กชิฟฟ่อนเนี่ย เค้กเขานุ่มอ่ะ
อร่อยพี่
อร่อยนะ
แล้วก็ไม่ไม่หวานมากด้วย
ใช่กินได้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไง
ผมชอบร้านเนี้ยก็คือว่าเขาไม่ค่อยหวานนะพี่เขาแบบ
ใช่คืออาหารขนมของเขาเนี่ยถึงแม้จะเป็นขนมหวานแต่มันไม่ได้หวานมากมายเลยนะครับคือมันหวานที่แบบว่ากินแล้วมันรู้สึกแบบเออเบาหวานไม่ทำร้ายร่างกายฉันอะไรประมาณเหล่านี้
อืม ใช่ หวานกำลังดี ครับ
มันอร่อยเลยล่ะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบขนมผม
ต้องแวะมาฮะซื้อไปฝาก
ร้านอะไรครับชื่อ
บี แอนด์ บี
แอด
at บ้านแพ้วนะฮะ <laughs> วันนี้ก็
ครับผม
<laughs> ลากันไปก่อน
วันนี้เราสองคนนะครับ อั๋นมอเสาะสรรหาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วคราวหน้าเราจะพาไปร้านไหนอะไรยังไงก็ตามเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
คุณแจ็คที่แนะนำร้านนี้ให้กับเรานะครับร้าน
ใช่
บี แอนด์ บี at บ้านแพ้วเนี่ยนะครับทำให้เราได้มากินขนมและน้ำเครื่องดื่มที่อร่อยมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่แจ็คแฟนฉันไหมพี่
อะไรนะฮะ
แจ็คแฟนฉันปะ
ผมไม่ใช่แฟนฉันแล้วล่ะเป็นแฟนเขา
อ้าวไม่ใช่ละอ๋อเหรอ
<laughs> แฟนเขาแต่ว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีร้านที่แบบจะแนะนำให้พวกเราเนี่ยนะครับไป
ครับผม
ลองกินแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาทางไหนครับคุณอั๋น
ทางเพจของเรานะฮะจะ inbox มาหาเราครับหรือว่าจะไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเราก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ได้ครับถ้าเกิดอิน inbox ไม่ได้โพสไม่ได้อะไรเงี้ยไปหาคุณอั๋นที่บ้านได้เลยนะคุณอั๋นมารอรับอยู่เสมอนะฮะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคราวหน้าสวัสดีครับบ๊ายบา
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ย
จุ๊บๆหน่อยพี่